นี่ก็ยุค 90 เนาะ เพิ่นก็สิมักฟังเพลงนี้เด้ เพลง 90 นะ คนเก็บฟืน ลูกร้องนะ เพราะว่าอาหมีเพิ่นว่าเพิ่นมักเด้ โอ้ แต่ว่าใหญ่นี่ก็บ่แม่นว่าคนขี้ๆ เด้
เทวดาเนาะ
บ่แม่น บ่ได้หยองกัน
เรากายังอ่ะ
แต่ว่าบ่แม่นเหล้ากาหมาคือมันเว้าดอก
สากา
กัน
สากาเทวดา
เออ สากานี่คุยกันได้เรื่อง
เออ เรากามาสากาเทวดา
เหล้ากาหมาตีกัน
สากาเทวดา
ครับผม
เอาตัวมันนั่งเองอยู่หั่น
อย่ามัน เพราะว่า
กินเลยอะนะ
ชีวิตมัน
ไอ้น้ำเนี่ย ไม่ น้ำเนี่ย
อันนั้นมันหลาย
น้ำเนี่ย การ้อนเนาะ
อย่าไปละเมิดสิทธิเขา
ตอนนี้น้ำกระเจี๊ยบหมดแล้วมั้ง
ค่ำคืนนี้ยังเอา
อยู่นี่
บ่ แต่ว่ายอมรับเลย
มีกาใน
ใจมึงไปถึง
เตา
เสียงเพลง
น้ำชา น้ำชา
กูยอมรับมึงอยู่ แต่ว่ากูมีคู่เคยเล่น กูเป็นคนร้องนั่นล่ะ แต่ว่า โอ้ เก่ง ยอมรับเลย